เป็นคนกรีดอายไลเนอร์ไม่เป็นน้องฟุ๊ก
เออแล้วยังไงตอนนี้เป็นหรือยัง
เป็นแล้วเพราะว่าทำเทคนิคนี้แหละ
ไหนคะ
เดี๋ยวเราจะลองใช้ละเพราะว่า
ไม่เคยใช้เลยเหรอ
ไม่เคย
เอางั้นจบรายการได้เลยทั้งนั้นนะโอ้โห
<laughs> สั่งไม่ทันอ่ะเคยแต่ลองของเอแคร์คนที่แต่งหน้าไม่เป็นอ่ะแต่งตามทำกินได้เลยนะทุกคน
อะไรอย่างงี้มันหนึบๆป่ะเดี๋ยวเราจะหนึบหนึบยัง
อาจจะไม่ใช่หรือเปล่า
เคยบอกรายการพี่เออป่ะอีมาลุกไว้อ่ะ
เคย
อาจจะเล่าก็ช่วงหนึ่งกินไปก็ไม่ต้องเล่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่งไปอาจจะเงียบก็ได้ ให้หน้าที่ตัดต่อบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนั้นว่าอาจจะติดมาข้างหน้าอีกนิดนึงหรือเปล่าอาจจะถ่วงหลักไปหน่อย
อ๋อโอเค ถูก
พัดสิรอพัดต่ออยู่
อ๋อน้องฟุ๊กคือทาลิปติดโคนจมูกเลยอะ สมอง
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะต้องบอกว่าเทปนี้
ยังไง
โอ้โหมีความแน่นเนาะมีความแน่นมีความแบบ
ถูกแน่นมวลเต็มกล้อง
เต็มเต็มมีความแบบเบียดเบียด
ถูก ถูก
มีความแบบ
แน่นฟลอร์แน่นเฟรม
อะไรต่างๆต้องบอกว่าเทปนี้เราได้เขาเรียกว่าอาชีพเก่าเป็นช่างแต่งหน้าว้ายช่างทำผมช่างแต่งหน้าด้วยแต่ตอนนี้ก็คือผันตัวแล้วมาเป็นแบบ celebrity actress actor
ช่างทำผมด้วย ใช่ โอ้ยเขินอ่ะ ถูก
เป็นอินฟลูเอนเซอร์
เป็น actor
ด้วยซึ่งต้องบอกว่าแอบมีความตื่นเต้นและเกรงมากเพราะว่าต้องบอกว่าแขกรับเชิญคนนี้เขาเป็นช่างแต่งหน้ามาก่อนไง
โอ้ย ไม่ใช่ทำผมแต่ยังไม่เป็น
เห็นในรายการอีกรายการนึงบอกเป็นช่างแต่งหน้าด้วย
ช่างทำผมอย่างเดียว
อ๋อโอเคเราได้เชิญมาเพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้เป็นกระแสมากจริงๆเพราะว่าด้วยแบบการพูดคำจาหลายๆอย่างก็คือว่าโหดมากและแต่งหน้าเก่งมากด้วย
ถูก อ่า ที่แล้ว
ให้ทุกคนทายดูจากแบบไหล่ก่อนไหล่
กางเกง
กางเกงอุ้ยกางเกงก็ถึงไหล่หนูแล้วอะอีกนิดเดียวอะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะพี่พัมกินค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี FC น้องๆฟลุ๊คกะล่อนด้วยนะคะ
โอ้ย ยังไงคะพี่พัมกิน
อุ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะได้มาออกโลกของคนมีหนวด
พูดให้ถูกก่อน
อันนี้ Gossip Beauty ช่องโลกของคนมีหนวด
แล้วเชื่อเคยดูไหม
เคยดูประจำเลยเป็น FC
วาย ถ้ารายการทำยังไงคะมา
Gossip Beauty ซีซั่น2ได้หรือเปล่า
เฮ้ย ดูได้ไงอ่ะทำได้ไงอ่ะ
ดูจริงๆดูตลอดคือเพิ่งจะบอกทุกคนอย่างนี้ว่าพัมกินเพิ่งแต่งหน้าเป็นเมื่อเดือนที่แล้วเพราะว่าดูรายการน้องฟลุ๊คนี่แหละ
อ้าว แต่ใครบอกว่าพี่พัมเป็นช่างแต่งหน้ามาก่อนเหมือนได้ยินเขาว่าเป็นช่างแต่งหน้าด้วยนะ
ไปช่างทำผม ไม่มีรายการอาจจะแบบอ่ะนักช่างหน้าช่างผมหรือเปล่า
อ๋อ feel นั้น
จริง
ซึ่งวันนี้เราจะมา make up กับพี่พัมกินวาย
ค่ะ หุยตื่นเต้นมากเลยเพิ่งแต่งหน้าเป็นนะเนี่ย
อุ้ย
ต้องขอเทคนิคน้องฟลุ๊คละเทคนิคสายฝอ
วาย ต้องบอกว่าคอนเซปต์รายการเนี่ยคือเอาแขกมาแต่งหน้าเพราะว่าอยากเห็นสไตล์แขก
ค่ะ อ่ะ ว้าย แรงมาก
เพราะว่าหลายคนจะคิดว่าอุ้ยต้องแต่งหน้าตามบล็อกเกอร์อย่างเดียวคือถูกไม่ใช่จริงๆแล้วการแต่งหน้ามีหลายแบบหลายสไตล์ไม่มีผิดไม่มีถูก
ใช่ ไม่มีผิดไม่มีถูก
ใครอยากแต่งไงก็แต่งเพราะเราแต่งเพราะความสวยอยู่แล้ว
ใช่ ถูกเราแต่งให้ตัวเองดูดีขึ้นเวลาไปออกงาน
ใช่ซึ่งวันนี้มาดูกันว่าพี่แพมกินมีเทคนิคอะไรมาสอนพวกเราบ้างดีกว่า
ถูก
อ่ะพอไหมแพมกิน
พร้อมค่ะน้องฟุ๊ก
ไม่พร้อม
มาเอ้ยพร้อมสิ
พร้อม
เลิก
อ่ะก่อนแต่งหน้าแพมกินทำอะไรบ้าง
ก่อนแต่งหน้าหรอนี่บำรุง
ค่ะของฟุกขอบำรุงแบรนด์นี้นะคะเป็นน้ำตบ
ฟุกใช้อะไรอ่ะ
แฟนจัสตินบีเบอร์เฮร์รี่บีเบอร์
อุ้ยแรงอ่ะพี่ใช้อันนี้ก่อนเลยน้ำแร่
วาย
อันนี้ก็ฉีดไปก่อนเลย
โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
ฉีดไปก่อนเลย
ท่วมเหรอ
ท่วมเสร็จแล้วปุ๊บรอให้มันเซ็ตตัวนิดนึงเราก็ใช้อันนี้นี่อันนี้ขาดไม่ได้เลย Elite Care รั่ม
เซ
Micellar Water Overwhelming อันดับหนึ่งของประเทศไทย
อ่ะพี่ทำเล่าหน่อยว่าตัวนี้เซรั่มมันช่วยอะไร
คือคนที่เป็นสำหรับคนเป็นสิวอะใช้ได้เลยบางทีสิวผิวแพ้ง่ายเซรั่มตัวนี้ใช้ช่วยเรื่องกระจ่างใสลดสิวฆ่าเชื้อสิวอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนอะพี่มีสิวแต่ตอนนี้ที่หน้าดีขึ้นเพราะตัวนี้เลยหลังจากแต่งหน้านะพี่จะใช้ตัวนี้เช็ดหน้า
ไว้หนูมีเรียกของหนูแล้วเห็นแล้วยิ้ม โอ้โห
คือใช้คู่กันใครที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้เลยคนท้องใช้ได้เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
อ๋อเหรอ
11ตัว
ถ้าคำว่าคนทำใช้ได้นี่คือให้รู้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน
ใช่ออร์แกนิกหมดเลยน้องฟุ๊ก
ต่อไปยังไงพี่พัมกินหลังจากเซรั่ม
เดี๋ยวนะ
ได้ค่อยๆซึมๆได้ มีเทคนิคแบบปกติเป็นคนแต่งหน้าสไตล์ไหนดีกว่า
พี่ชอบเมื่อก่อนอ่ะพี่จะทาปากแดงอย่างเดียวจากบ้าน
แล้วจบเลยตาเติมไม่แต่ง
จบเลย ไม่แต่ง
แค่ปากแดง
ปากแดงเข้าไปเลยจนหลังๆอ่ะพี่มิกเอแคร์บอกว่าหล่อนต้องแต่งได้แล้วหล่อนไปดูหน้าตัวเองเวลาไปงานสิมัน
แล้วเป็นไงเวลาดูรูปเป็นไง
ก็สวยประจักษ์ก็สวยประจักษ์
ไงก็
ไม่มอม <laughs> ก็เลยต้องแต่งบ้างแต่อยากแต่งได้สวยเท่าน้องฟลุ๊ค
อุ้ย
คือจะบอกอย่างนี้ทุกคนน้องฟลุ๊คเป็นคนแต่งหน้าละเอียดมากเหมือนใน Pinterest อ่ะเจอกันทุกวันมันดุ้งทุกวันแล้วเขาบอกว่าฟลุ๊คแต่งหน้า6ชั่วโมงจริงไหมก่อนไปงาน
แต่ก่อน
อ่ะสมมติงานทุ่มหนึ่งฟลุ๊คเริ่มแต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงจริงไหม
ตอนเที่ยงบ่ายเนี่ยเริ่มแล้ว เราก็จะ standby เสร็จประมาณ 5:30 6 โมงเย็น
แล้วไปถึงงาน2 ทุ่มจริงไหมแต่งานนัดทุ่มหนึ่ง
จริง ทุ่มหนึ่งแต่บอกว่าปีนี้ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เกียรตินุชอะทุกคนทำอะไรเร็วเวลานั่งกับพี่ตูนตูนเสร็จแล้วคือผมก็ต้องปรับหลายอย่างมากเกี่ยวกับเวลาไม่งั้นอะ time มันสำคัญนะป่ะ
ใช่
เนาะเพราะฉะนั้นก็ผมก็ต้องแบบประหยัดเวลาแล้วก็รู้จักวิธีทางลัดในการแต่งหน้ามากขึ้นในทุกนี้ก็แต่งหน้าเร็วขึ้นคือ1 ชั่วโมงเนี่ยถึง2 ชั่วโมงเนี่ยคือต้องเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
อ่ะและลงเซรั่มเสร็จพี่จะลงอันนี้ Biore UV กันแดด
คนใช้กันแดดเยอะ
ไม่รู้เพราะอะไร
ของฟุกใช้เป็นเซรั่มจากแม็กนะฮะไฮเปอร์เรียว
ใช้นิดเดียวไม่ต้องปัดเยอะ
กันแดดต้องใช้2ข้อนิ้วนะคะใช้นิดเดียวไม่ได้อย่าปัดเยอะไม่ได้ต้องใช้เยอะๆ
หรอ
ใช่เขาวิจัยมาแล้วว่า2ข้อนิ้วเนี่ยคือเห็นผลที่ถูกต้อง
คือห้ามทาน้อยเนาะ
ใช่
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทากันแดดแป๊บหนึ่งนะคะแล้วพี่ก็จะใช้ตัวนี้ทุกคน CA อะไรก็ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก
คืออะไร CA True White Day
เข้าใจว่ามันเป็นแบบรู้สึกว่าลงแล้วหน้ามันขาวก็เลยใช้มาตลอด
อ๋อมันคือ bright ขึ้น
ใช่
อ่ะหลังจากบำรุงเสร็จพี่พับอะไรต่อ
นี่เลยจองแซมุน
cushion หรอ
cushion เลย
โหดมากของพวกขอฉีดเป็นสเปรย์แอร์ฮอสเตสเกาหลีนะคะนี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สเปรย์เกาหลี
เป็นแอร์โฮสเตสเหรอ
คือจะบอกว่าอันเนี้ยมันเหมือนรวมเซรั่มรวมครีมอะไรอยู่นี้หมดแล้ว พวกแอร์โฮสเตสเขาไม่มีเวลาแต่งหน้าเยอะเขาก็จะแค่ฉีดๆแล้วแต่งหน้าเลย ถ้านั่งลงครีมไม่ทัน อันเนี้ยจบเลยตัวเดียวอะไร
ลดมาก พี่ใช้เป็นจองแซมูนเบอร์อะไรวะเนี่ย
เบอร์ Y5 สี honey อันนี้คือต้องเป็นรุ่นแบบ professional ของเขาเลย คือรุ่นที่แบบเติมความแน่นอะไรอย่างงี้
ใช้มาได้ 2 เดือนแล้วเอแคพาไปซื้อ คือเล่าก่อนงี้วันนั้นจะไปซื้อไอ้นี่ คือเห็นพี่มิกก็เห็นบิยองเซ่
อุ้ย
ไอเรเนซองอ่ะ
เออ
แล้วพี่เป็นคนชอบบล็อกตามากก็เลย อุ้ยมันของบล็อกตาของอะไรวะ พอไปเจอพี่มิกพี่บอกนี่ไงแพทแม็กกาดวันนั้นตั้งใจจะไปซื้อแพทแม็กกาด
แต่
หยิบขึ้นมาปุ๊บปุ้งอุ้ยสีใช่เลยแค่
ว้าย
ตำแน่นอน
มันนี่เท่าไหร่คะ
5,900
วางไว้ก่อน
วางไว้ก่อน
เออ
เก็บตังค์อยู่ช่วงนี้อุ้ยหรือว่า
หรือว่า
เราพกมีหรือเปล่าวันนี้
มีแต่รองพื้นของแพทแม็กกา3,800
เพราะว่าเราพกไม่ค่อยชอบบล็อกตาแฟชั่น
ใช่ มา
มานี่
รองพื้น
เวลาวิธีใช้นะคะ เราก็กดไปเลย cushion นี้แล้วเราก็ warm ตรงที่ฝาเขามีมาให้ไม่ต้องกลัวเปลืองนะทุกคน คือ warm ไปเลยมันต้อง warm ก่อนลงหน้านะ warm warm แล้วก็ได้เลยลง
วันนี้นะฮะฟุกจะใช้เป็น contour ก่อนรองพื้นนะฮะ เป็นของ ELF แบบนี้นะฮะ
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากใช้มากเลยนะ วันนี้แต่เดี๋ยวพูดตอนถึงขั้นตอนนั้น
อุ๊ย
เราไม่มี
วายอะไร
เพราะสั่งไม่ทัน
เลิฟลี่หรือเปล่ากอต้าโกร
แป้งกะลาบิวตี้
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราจะลองใช้ละเพราะว่า
ไม่เคยใช้เลยเหรอ
ไม่เคย
เอางั้นจบรายการได้เลยนะโอ้โห
สั่งไม่ทันอ่ะเคยแต่ลองของเอแคร์ก็คือหลังจากที่ลง cushion เนี่ยเขาบอกว่าตัวเนี้ยใช้ง่ายสุด
แค่กดกดไปจบเลย
ใช่
ฟุกใช้เป็น corrector นะฮะของ ELF ค่ะทุกคนมาลบกลบสีตานิดหน่อยพี่พามจะลงอะไรนะ
ๆคอนซีลเลอร์
ต้องเป็นของไคลี่เจนเนอร์
ใช่ไคลี่เจนเนอร์หรือเปล่า
อยากได้ความแบบมิติหรืออยากได้ความแบบเต็ม
อ่าน
มีเต็มกับมิติเอาอะไร
เต็ม
ถ้าเต็มเป็นอันนี้ 4.5 คือเราก็ทำเป็นแบบสามเหลี่ยมอย่างนี้ นี่นี่
อ๋อ
เวลาเกลี่ยเราก็เกลี่ยให้มันแบบใต้ตาเต็มๆอย่างนี้
อุ้ยหรืออาจจะหลังจากนี้จะติดใจใช้
ใช่
คอนซีลเลอร์นี่เป็นงานกลางวันได้ไหม
ได้หมดเลยเพราะว่าคอนซีลเลอร์จึงมีแบบปกปิดกับแบบแค่สร้างมิติอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะมีความ
เวลาเราเกลี่ยเราเกลี่ยยังไง
ก็น่าเกลี่ย
ได้เลยเนาะไม่ต้องไกลมาก
ใช่ไม่ต้องไกลมากเน้นๆแบบใต้ตาอะไรอย่างงี้
อุ้ย
ยังไง
ทุกคนดูเป็นแบบคนแต่งหน้าขึ้นมาเลยอ่ะคนที่แต่งหน้าไม่เป็นอ่ะแต่งตามทำกินได้เลยนะทุกคนเพราะมันง่ายมากแล้วทำอะไรต่อ
ของหนูเป็นคอนซีลเลอร์ค่ะ
อ๋อคือลงไอ้สีแดงๆเมื่อกี้แล้วแล้วก็ลง
เป็น corrector ใช่อันนี้ก็เป็นคอนซีลเลอร์ลงเหมือนพี่พัมเมื่อกี้แหละ
อ่ะของพี่เสร็จละคุณทำอะไรต่อแล้วทีนี้
พี่พัมเหรอ
ฮะ
พี่ทำอะไรต่อ
ลงสีตาสิจ๊ะ
หรอไม่มี contour ไม่มีอะไรอีกใช่ไหม
ไม่มีเลยแต่ contour พี่จะลงทีหลัง
เขียนคิ้วของอะไรครับพี่เมื่อกี้ต้องโชว์ด้วยบอก
อันเดียวเลยนี่พี่ใช้อันนี้
วายทา
ใช้จริงไม่หมดสักที
จริงเหรอซื้อมานานแล้วเหรอ
ไม่นะ หรือปะคิ้วก็ไม่เยอะเพราะเป็นคนแบบไม่กล้าทำอะไรเยอะ
มีคิ้วก็เอามีคิ้วอยู่แล้ว
มีคิ้วอยู่แล้วแล้วก็นี่เลยทุกคน คิ้วแล้วก็ปัดปะคือใครที่ไม่กล้าแต่งหน้าเนี่ยอยากให้ลองเปิดใจนะลองฝึกแต่งไปเรื่อยๆไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกคิ้วแค่นี้เลยแค่ให้มันเห็นว่า
มีทรง
ใช่มีโครงแต่ไม่มีทรง
ปัดแก้มนะฟุกใช้เป็นของ Kylie Jenner นะชื่อสีว่า Feeling Natural นะ
อุ้ยสวยอ่ะ
เป็นสีธรรมชาติ
อุ้ยพอคิ้วมาแล้วทุกอย่างก็เริ่มมาแล้วน้องโฟกต่อไปนะคะก็จะเริ่มบล็อกตาละวันนี้จะใช้บล็อกตาเป็นสีเป็นเฟรมกับอันนี้
Sunset
ใช่
ใช้ shimmer ลงอันดับแรกเลยใช่ไหม
ใช่
จะดูไงไม่ใช่
เป็น shimmer เลยก็ทาไปก่อนนี่ลงไปเลยค่ะสีนี้ นี่เสร็จแล้วบล็อกตา
ใช้ไม่ได้เก่งนะพี่ต้องลองใช้เอง
ใช่อุ้ยขอใต้ตานิดนึงไม่ต้องกลัวนะนี่ลงไปอย่างนี้เลย ทาไปเลยค่ะอย่าไปกลัว นี่เอาทาไป
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นได้ละ
ต่อไปเขียนคิ้วแล้วผู้ใช้เป็น Citizen
นี่พอเราลงสีนี้ไปแล้วเราก็จะใช้สีอันนี้แต่อันนี้ใช้นิ้วชอบเป็นคนชอบใช้นิ้วเพราะว่ารู้สึกว่าไอ้เม็ด glitter พวกเนี้ยมันจะชัดกว่าป้ายไปเลยตึ้งตึ้งตึ้งเห็นปะจบนี่มาแล้ว
ว้ายอุ้ยสีอย่างนี้เลยเหรอ
เรียบร้อยค่ะแต่งตาแล้วก็ติดขนตาปลอมเสร็จละ ทีนี้ขั้นตอนที่ยากที่สุดตั้งแต่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้
คือ
กรีดอายไลเนอร์อายไลเนอร์พี่ใช้ของพี่กระแตใช้มานานแล้วด้วยใช้จริงดูดิเลอะหมดเลยใช้จริงนะคะเพราะว่ามันเราเป็นคนหนึ่งมีน้ำมันที่ตาเยอะสองมีเหงื่อเยอะถ้าไม่ใช้ที่มันเป็นแบบกันน้ำ waterproof อะมันจะหลุดเทคนิคการกรีดอายไลเนอร์ให้ง่ายที่สุดเลยนะตัวเองหาสีนี้เขาเรียกว่าอะไรเข้มก่อนแล้วก็ใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นี่แปรงหัวตัดจุ่มไปเลยนะคะแปรงเดียวกับที่เขียนคิ้วแหละตัวเองจุ่มฝั่งหนึ่งก่อนแล้วป้ายกระจกนี่แล้วก็ mark บริเวณที่ห่างตาเห็นไหมระหว่างสองฝั่งมันจะมีมิติออกมาเล็กๆทุกคนฝั่งนี้ไม่มีนะอีกข้างหนึ่งมาตึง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 ให้มันมีเงาก่อนเห็นปะเงามาละพอเงามาแล้วทีนี้เริ่มกรีดอายไลเนอร์พอเมื่อก่อนเป็นคนกรีดอายไลเนอร์ไม่เป็นน้องโอ้
ตอนนี้เป็นหรือยัง
เป็นแล้วเพราะว่าทำเทคนิคนี้แหละ
ไหนคะก็คือ mark ไว้
mark ไว้ก่อน
เพื่อจะได้รู้จุดว่าจะขึ้นทางไหน
ใช่เนี่ยอันนี้ทำอะไรอ่ะ
เขียนคิ้วปลอมเนี่ย
อ๋อก็คือใช้อายไลเนอร์เหมือนกัน
ใช่แต่เป็นอายไลเนอร์แบบบางเพราะเราไม่มีขนคิ้วเนี่ยเราก็หลอกขึ้นมา
อ๋อ
ใช่
ขั้นตอนนี้เราจะไม่พูดแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้สมาธิ
เคยบอกรายการพี่เอิร์กว่าอีมารุอวยอ่ะ
เคย
เขาสามารถแบบอาจจะเล่าก็ช่วงหนึ่งแต่กินไปก็ไม่ต้องเล่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่งไปอาจจะเงียบก็ได้
มันต้องมีไง
ไม่ต้องพูดตลอดได้
เดี๋ยว <laughs> ต้องพูดตลอด
ให้หน้าที่ตัดต่อบ้างอะไรแบบนั้น
คือชอบพูด
ดูไม่ออก
เห็นไหม เห็นไหมทุกคนก็จะมีเส้นอายไลเนอร์แล้วรอยอะไรอะหยดน้ำตาอ๋ออีกเรื่องนึงที่เป็นปัญหาคือเป็นคนมีน้ำตา
ห
ยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม
อ๋อเป็นแบบนี้ของโฟกนะฮะใช้ palette ตาของเพอร์เลเพอร่าค่ะใช้สีส้มอ่อนสุดๆเลยน้ำตาอมส้มนะลงแบบทาเปล่าๆสีเดียว
นี่เสร็จแล้วอะไรเนอร์
ยังไงครับ
แล้วไงต่อพี่พัม
ไอเนอร์แค่นี้เลยเหรอ
ติดขนตาปลอมแค่นี้เลยอุ้ยอาจจะต้องดัดก่อนหรือเปล่าดัดขนตานิดนึง
เอาเลย
อ่ะฟูทาสีตาประมาณนี้นะคะทุกคนเราก็จะกรีดอายไลเนอร์ละ
ปัดมัสคาร่านี่มัสคาร่านี่ค่ะสีเขียวคือเป็นมัสคาร่าในตำนานคือไม่ได้ตำนานหรอกเห็นเขาใช้กันหลายคนนี่ปัดไปก่อนปังมากคุณแม่ปัดมัสคาร่าแล้วก็รอให้มันแห้งนิดนึงนะทีนี้เราก็มาขนตาวันนี้จะใช้ขนตาเป็นคู่นี้เลยคู่หากินคารอนบิวตี้ A1 นะคะขนตาปลอมนะคะ
ทุกคนค่ะอายไลเนอร์ผู้ใช้เป็นของ Blow It Brown ชัดรุ่นสีเขียวนะคะ
คือหลายๆคนอาจจะทากาวแล้วติดเลยไม่ได้นะคือเราทากาวใช่ไหมแล้วเราก็ทิ้งไว้ก่อน
เพื่ออะไรคะพี่พัมกิน
เพื่อให้มันเซ็ตตัวน้องฟูนี่
อ่ะทุกคนอายไลเนอร์ฟูประมาณนี้นะคะทรงแบบพี่พัมกิน ฮะ
แต่งหน้าละเอียดมากเลยอ่ะ
วันนี้ไม่ทำอะไรเลยดู
ผลิตจำนวนไอ้นี่มายังอีแบบแบบอะ
อาจจะยังอ่ะ
แบบมาสิ
ชื่อแบรนด์ว่า Give Me Glow นี้
ไหนขอเปิดหน่อย
ลองดูลอง unbox หน่อย
หงแน่
unbox นี่ Give Me Glow
นี่ Give Me Glow เป็นยังไงคะ
ว้ายโอ้โห
อาจจะวิบวับหรือเปล่า
อุ๊ย
เลือกได้เลย
เลือกเป็นสีอะไรไม่รู้แต่มันจะติดเขียวหน่อย
อุ้ยสีนี้เลยเหรอกล้าเลยเหรอ
กล้าเลย
ลองดูซิเป็นยังไงไม่เคยใช้นะบอกก่อน
นี่เขาจะมีมาเป็นอย่างนี้แต่ระหว่างนั้นก็ขอลองเนื้อก่อนนะ
เป็นเนื้อน้ำปกติเหมือน
จะเอาซีน
อะไรอย่างงี้เนี่ยหนึบๆป่ะเดี๋ยวมันจะหนึบหนึบยัง
อาจจะไม่ใช่หรือเปล่า อาจจะไม่หนึบหรือเปล่า
อันนึงนี่เอามาให้มันจะหนึบ
อ่านก่อนเหมือนเป็นที่รถเครื่องสำอาง
ไม่ ใช่
อุ๊ย
หนึบแล้ว
มาเดี๋ยวจะล้มลงให้หน่อย นี่
จริงๆมันต้องลงตั้งแต่ยังไม่หนึบเพื่อจะไปหนึบบนตาเรานะ
อาจจะติดขนตาก่อนระหว่างรอหนึบ
อย่าไปก่อน
นี่
ว้าย
อุ้ยขนตาถูกต้องมาก
ไหนดูดิเป็นไงว้าอาจจะติดมาข้างหน้าอีกนิดนึงหรือเปล่าอาจจะช่วงหลังไปหน่อย
ถูก
อาจจะช่วงหลังไปนิดนึง
เฮ้ยอุ้ยขนตาฝ่อมากทุกคนมาแล้วค่ะจบ
ยังไงคะ ไหน ว้ายถูกต้องมาก
เลยขนตาดีมากทีนี้เรามาเล่นอันนี้กันต่อที่ว่าแบบๆนะคะ
วาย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 
พอหยอกมาหลังมือเรา texture แบบนี้สวยมากดูดิเล่นไฟสุดๆนี่เลยโอ้โหสวยมากขอเลย
ว้า สวยมาก
ถูกต้องไปแล้วโอ้โห
ไม่ทำอะไรเลย
หน้าละเอียดมากฟังนะอันนี้ไม่ได้ตอแหลหน้าพกละเอียดแบบละเอียดยิบเลยอะฉีดอะไรกันลบหรอ
นี่คือเทคนิคที่หน้าแบบสวย แล้วต้องรีบพัดทำไม
ทีนี้แห้งกี่โมงอะ
นี่คือเทคนิคจริงๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหลไอ้ที่เปียกๆนะคือมันจะ set makeup เลย พัดสิ รอพัดต่ออยู่ หรือมีอะไรอย่างหนึ่งให้ได้เนาะปะคิดว่าพี่แพมน่าชอบถ้าชอบแบบอะ
อะไร มา เราทาตรงไหนได้อีกอะ
อันนี้เป็นของ Fenty Beauty รุ่นแรก
โหอุ๊ยอันนี้อาจจะมาลงอันนี้หรือเปล่าไม่มีที่แล้วอะ อุ๊ยสีน้ำเงินใช่ต้องมีน้ำเงิน
ระหว่างตาไง ตรงไหน
นี่ต้องมีน้ำเงินว้าย
ว้าย
อุ้ยสวยมากตาสวยมากเลยเราก็เอาอันนี้ blend ไปได้อีก
หนูว่าตรงกลางเนี่ยต้องเติมสีสว่าง
วาย
เคยใช้ไหม
ไม่เคย
ลองสวอตหลังมือจะรู้ว่าอันเนี้ยโหดมาก ปึ้ง
โอ้โห
อีเหี้ยดู
โหดอะ
ดูดิ
หรืออาจจะต้องมีนิดนึงหรือเปล่า
แบบกลางๆระหว่างน้ำเงินไปหาน้ำตาลตรงกลาง ว้าย
มารู้อึ้งมากมารู้แอ้หรืออาจจะ
พี่ครับมีอะไรแนะนำไหมช่วงนี้ไม่ถึงว่าสับใหม่โอ้โห
อันนี้อะไรแป๊บพายนะ เป็นคนชอบให้จมูกพุ่งมาก
อะไรยังไง
พุ่งเลยปะ
ๆ อาจจะอันนี้หรือเปล่า ใช้แปรง ถูกต้อง จมูกพุ่ง
อาจจะทะลุหรือเปล่าอันนี้
นี่เทคนิคการไล่จมูกนะคะ กลางตาแล้วก็ปลายจมูก ศัพท์ใหม่ช่วงนี้นะคะ ขอนำเสนอศัพท์แรกก่อนเลยคำว่าลิก
ลิก
ลิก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 เป็นอาการดีใจผิดปกติ แบบวันนี้ฉันจะเย็นนี้แกฉันกลับแล้วฉันจะเจอผู้ชายอุ้ยวันนี้ก็สวยจังเลยนะเนี่ยอีนี่ลิกลิกเราต้องเป็นเสียงนี้ด้วยลิกออกตามลิกเนี่ยคือศัพท์ใหม่
กำลังจะมา
มาแล้ว
มาแล้ว
พอน้องฟุกเอามา อุ้ยอาจจะ contour นิดนึงหรือเปล่า พี่ใช้เป็นอันนี้
ของน้อง
ของน้องชาดของพี่น้องชาดเบอร์เข้ม
เบอร์เข้มเหรอ
อ๋อใช้เบอร์เข้มเอาอยู่เหรอ
เอาอยู่
พี่พามสำหรับคนที่แบบไม่กล้าแต่งหน้าเมย์อยากจะบอกเขาไหมแบบว่าเขาเริ่มแต่งหน้าครั้งแรก เราไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
คือการที่ไม่กล้าเนี่ยไม่มีอะไรไม่กล้าแล้วเธอต้องเดินหน้าไปต่อ นี่ดูอย่างพี่พี่ไม่กล้า มันไม่ผิดมันไม่ถูกทาไปเถอะแต่ว่าทาให้มันอยู่ในขอบเขตความพอดีอย่างวันนี้แต่งในโทนธรรมชาติ สวยออกงาน everyday look รอด คือไม่ได้แบบแต่งเยอะมาก ให้เวลาเราออกไปเจอกล้องเจอแฟลชเจอเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วเวลาเพื่อนถ่าย story แล้วเราไม่ตาย
แค่นั้น
แค่นั้นพอ เสร็จปุ๊บนะคะทุกคนนี่แหละมาละแล้วคุณจะเชื่อว่าชอบจริงๆวิงวิงนี่ อันนี้เป็นเทคนิคนะ เทคนิคตาหวาน
ยังไง
ใช้เป็นจิ้มจุ่มของอะไรไม่รู้ใน TikTok เขาเรียกว่าตาหงเป็นแบบจิกอุ้ย
หงสีอะไร
หงสีแดง
โอเค
มันเป็นการจิกผู้ชายหมายถึงว่าให้คนแบบสะกดตาสายตาเรานี่ เริ่มที่หัวตาตรงนี้แล้วกรีดไปเลย แค่นี้
ว้ายการสร้างเบ้าหลอก
ใช่เบ้าหลอก
ต่อไปนะฮะ Caron Beauty ค่ะทุกคนเบอร์สีแฟร์นะคะนี่ลงใต้ตา
เสร็จแล้วทุกคนเห็นไหม
ขาดไม่ได้นะคะ Caron Beauty
โอ้ยอยากใช้ Caron Beauty มากเลยอ่ะ
ใช้สีไหนพี่พัม
สีแฟร์ขอลองแฟร์ก่อนแฟร์อาจจะ ว้ายสวยอ่ะ
ยังไงพี่พัม
มันชัดมากเลย แล้วก่อนที่เราจะทาปากสีแดงเนี่ย ขอบปากมันต้องชัด นี่แฟร์ไปเลยสีแฟร์
หรอ
นี่ลงไปก่อนไม่มีเทคนิคถูก
ลองสีนี้สีใหม่ของ Caron Beauty ยังโชว์ไม่ได้
คนแรกเหรอ
คนแรกไม่มีใครได้ใช้เลย
อุ้ยแรงอ่ะ
คือสีใหม่เพราะว่าต้องบอกว่าพอหนูทำแป้งใบหนูรู้สึกว่าหนูต้องเป็นเจ้าแม่แป้งใบครบทุก
ใช่
สีทุกสีผิวทุกอะไรจะได้หมด
มันออก
สีเนี่ย
อะไรอ่ะ
บอกไม่ได้ยังเป็นความลับ
อุ้ยละมุนอ่ะ
ใช่อะลองใช้ดู
พี่ลองใช้นะนี่แป้ง
สีเนี้ย
วายคนแรกอ่ะ Caron Beauty
แต่แป้งอาจจะจิ๋วหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อาจจะสวยหรือเปล่า
อันนี้ได้ความผ่องความนัวความหน้าเด้ง
อุ๊ย กำลังดี ละมุนละมุน
เออ
เทคนิคของโฟคือ contour ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แต่ของพี่ไม่
ทำไม
พอรู้สึกว่าหน้าดำเป็นคนไม่ชอบ contour ก็เลยไม่ contour
แต่เราบอกว่าการ contour เนี่ยไม่ได้ทำให้หน้าเล็กอย่างเดียวนะ
เอ้าหรอ
มัน contour ให้หน้าเรามีมิติเฉยๆแบบว่าหมายถึงว่าเขาเรียกว่าให้โทนหน้าเราเนี่ยมีความแบบความอุ่นความ warm ความอะไรอย่างนี้
แก้มเนี่ยพี่ใช้เป็นอันนี้รักมาก
อะไรฮะ
ชี
ว้าย
ชอบสีชีของอันเนี้ยมันมีความละเลื่อเพราะเป็นคนหน้าเงาปัดบริเวณเหนือหน้าแก้มนิดเดียวแค่นั้น
นี่พี่พัมใช่ไหม
ใช่เห็นปะมันจะมีความละเลื่อนี่หน้าแก้มนิดนึง
อันนี้คือสไตล์ไหนวันเนี้ย
อันนี้เป็นสไตล์เบาบาง everyday ออกจากบ้านคือหลายคนชอบถามว่าเมื่อก่อนทาปากสีแดงใช้ลิปของอะไรและลิปที่พี่มีอยู่ตอนนี้ไม่มีขายแล้ว
เฮ้ยของอะไร
โซเอา
ของอะไร
Fenty
หรอ
หาซื้อไม่ได้แล้วก็เลยซื้อเก็บไว้หลายแท่งมากนี่รักมาก
ดูกับ จะบอกว่าอันนี้เป็น limited เฉพาะ Super Bowl ที่เขาทำมานะ
ใช่ ใช่
ขนตาล่างนะเฟยจะเป็น Maybelline นี้ค่ะทุกคนนิดเดียวพอซึ่ง
อุ๊ย
อะไร
แม็กอะ
ทำไม
ผิวมันดูแบบ
เอาดีๆอ่ะเอาดีๆเอาดีๆ
เข้าที่เข้าทางขึ้น แม็กแฟตบวก อะไรเนี่ย
ฟิก
ฟิกบวกอุ้ยเนี่ยนี่ดีต้องซื้อแล้วเทคนิคการทาปากเลยนะทาไปเลยไอ้เกลือ
ฟูได้เขียนขอบปากก่อนทาปากนะฮะ
นี่
เพื่อความเป๊ะของปากใช้โดสนะฮะนี่
แล้วพี่พันชอบเป็นแบบ matte หรือแบบ gloss ครับ
matte เลยไม่มี gloss เกิดขึ้นในชีวิตนี้อีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เลอะอ่ะ
แต่จริงการใช้กรนี่คือต้องรวบผมตึงเท่านั้น
อยากจะขอ shading นิดนึงดีกว่า
เหมาะกับทุกคนเลยเป็น contour bronzer shading
นี่นิดเดียวพอเสร็จแล้วค่ะทุกคน
ไหน เท่านี้หรอ
เท่านี้เลย
สีแก้มอะไรโอเคหมดแล้วเนาะ
พอแล้ว
ไว้
เพราะว่าตาเราแบบตาเราโห้งมากๆโอ้มีขอบปากแล้วมันสวยเนาะอ๋อน้องฟุกคือทาลิปติดโคนจมูกเลยอะ สมอง
<laughs> แล้วบอกอย่างว่าเราจะถ่ายรูปอะไรกันวันนี้
วันนี้อยากคือมีความฝันว่าอยากถ่ายรูปแบบที่น้องฟุกชอบลงอะแบบปาปารัสซี่ให้น้องมันถ่ายแล้วก็ลง IG แบบปึ้งๆแต่อาจจะลงก่อนคลิปลง
ประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวพวกเราไปทำผมเปลี่ยนชุดแล้วมาดู finish look กันว่าสองคนนั้นจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะทุกคน หนูเองไม่ใช่พี่
เอาไป ลิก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 อ่ะเราดูแล้ว
ไปดู finish look กันนะคะ เรียบร้อยค่ะพี่พัมกินยังไง
ว้าวน้องฟูปังมากวันนี้
ว้ายยังไงลุคนึงนี้ยังไงคะ
คือยอมรับว่าไม่เคยสวยเท่าวันนี้
เอาดีๆ
จริงวันนี้ดูแบบลงตัวแบบชอบเลยด้วยสีตรงสีตาทุกอย่าง
วันนี้ เอาพูดตรงนะวันนี้ไม่อยากปกติเจอน่าจะเมือกๆหน่อยหรืออะไร
อยู่เมือกไม่ไหวแล้ว
หรือเป็นเพราะอะไรหลายๆอย่าง
หลายๆอย่างอาจจะเป็นเพราะ
ขนตาสวย
คารอนบิวตี้ด้วยสีใหม่
คาราบิตี้สวย
อุ้ยทำไมตาเป็นสีฟ้าเมื่อกี้ยังเป็นตาธรรมดากินน้ำเยอะออก
นะ พ่อหนูนี่ไงพ่อเอาพ่อหนูเหมือนรัสเซีย
เอาไปรัสเซียไปสาวรัสเซีย
รัสเซีย แล้วคือปะขนตาบวกแก้ม
ขนตาดีมากเลยอ่ะคารอนบิวตี้นะคะทุกคน
มาสุดท้ายของรายการ Gossip Beauty พี่พา item 3อย่างที่คิดว่าขาดไม่ได้ในการแต่งหน้า
ได้
มีอะไรบ้างเลือกมาเลย
กะลอน
เฮ้ยเอาดีๆ
จริง
พี่พัม
ขนตาแป้งกะลอนนี่
เฮ้ย
3อย่าง
พี่พัมอย่าเอาใจไม่ต้องเอาใจนะ
อ่ะอย่างแรกคือ cushion
ขาดไม่ได้ต้องเป็นจังแจมุนเท่านั้น
เท่านั้นเลยตอนนี้ติดใจมาก
รุ่นนี้เท่านั้น Professional Makeup นะทุกคนสี Y5 Honey นะขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้จริง
Y นี่คือสิ่งแรกที่สำหรับลุคแต่งหน้าของพี่พัมกินขาดไม่ได้นะฮะ2
ขนตาคารอนบิวตี้เบอร์01
Y
ขาดไม่ได้เพราะว่าพอมีขนตาแล้วอะหน้ามาดูครบมันดูแบบสมบูรณ์ขึ้นเยอะมากสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือนี่แต่โชว์ไม่ได้อะ
อย่าโปรโมทยังไม่มีของใคร
แป้งคารอนบิวตี้แป้งเป็นสีใหม่ทุกคนคือสีดีมากชวนกลับไปก่อน
คือสีใหม่ยังไม่ทันออกแต่ว่าติดชอบไปแล้ว
ชอบไปแล้วคือมันเนี่ยไม่เคยแบบดูหน้าละมุนขนาดนี้เลย
มันไม่แรงเหมือนแฟร์เนาะ
ใช่แฟร์มันจะแรง
แล้วเหลืองก็อาจจะเป็น
แฟร์คืออะไรรู้ป่ะแฟร์คือคางแต่พอดีเพราะมันอยู่ที่คางเราเน้นที่คางมันยาว
ใช่
คือทุกอย่างมันพอดีมาก happy
อุ้ยเอาใจหรือเปล่า
ไม่เอาใจเลยไม่อวยอยู่แล้ว
มาตอนเปิดคลิปเราทำท่ารายการเราตอนยังไม่สวย
มา
เราจะสวยแล้วขอทำท่ารายการอีกรอบหนึ่งมา Gossip
Beauty season 2
วายปังมาก
แรงมาก
อุ้ยแต่วันนี้สวยจริงดูไปออกมาจริง gala dinner
หลังจากนี้จะแต่งตามแบบเนี่ยจะไปหาซื้อหลายๆอย่างที่น้อง
วายได้เลยพี่ทำกินบอกเลยว่าลุคนี้สวยมากแล้วก็เป็นไงบ้างคะ Gossip Beauty
ดีมากเป็นรายการที่ดีนะให้ประโยชน์ทั้งคนดูแล้วก็คนที่แต่งหน้าไม่เป็นแบบพี่ด้วย
ก็หวังว่าจะได้อะไรไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้
ใครชอบไม่ชอบอะไรก็เม้นต์มานะคะ
ก็ใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนี้กด subscribe ช่องหน้ามาหนึ่งกริ่งกริ่งใจโฟนนะคะสวัสดีพบกับพี่พัมกินของตอนลาก่อนนะคะบ๊ายบาย